แล้วก็ประทับใจคือแขกทุกคนที่มาให้ความเป็นกันเอง เออชอบมาหรือมาคุยกับเราที่แบบว่าเป็นแบบเป็นตัวเราอย่างเงี้ย พี่ก็ดีใจชอบอันนั้นนะฮะ
โอ้ยซึ้งอ่ะ
ซึ้งไหมฮะ
ทีมงาน
ทีมงานก็ประทับใจทีมงานไหมคุณท็อป
ทีมงานเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ
แต่งตัว
ประทับใจทีมงานประทับใจทีมงานให้กล้องตัดรับเหลือเกิน
ผมประทับใจ costume ของทีมงานครับผม
ค่ะ
ทีมงานก็ประทับใจก็มีหลังเห็นหน้าข้างหน้ายิ่งหัวเราะกันตลอดแต่แล้วเบื้องหลังก็ด่ากันยับนะฮะ
ไม่แต่น้องๆก็มีความอดทนสูงนะคะในการทำงานร่วมกับกล้องกับท็อปเนี่ยฮะ คือทุกคนก็แต่ตากล้องนี่เปลี่ยนมาหลายรุ่นแล้วนะคุณกล้อง
หลายรุ่นนะ
ตากล้องนี่เปลี่ยนมาจนเราเอ๊ะจำกันไม่ค่อยได้
เคยมีหนหนึ่งอะที่ถ่ายอยู่แล้วมุมภาพเซไปอย่างเงี้ยฮะ
แล้วกล้วยหลับ
อ๋อนักกล้วย
ชื่อนักกล้วย
รู้จัก
เซลงมา
แล้วสด
แล้วก็ลงไปอย่างนั้นเอง
มีหลายอย่างค่ะน้องเราเจอมาเยอะ
แต่ที่พี่รู้สึกประทับใจมากๆคือทุกครั้งที่มี AF มาทุกรุ่น จะมีแฟนคลับเนี่ยมาช่วยเหลือหรือว่ามาทำให้บรรยากาศในห้องส่งเนี่ยมันดี
มันสด คือจริงๆรายการเราเนี่ยไม่มีคนดูคอยมารับอารมณ์เราอะว่ารู้สึกยังไงใช่ไหมคะแต่ว่าแฟนคลับของ AF ทุกครั้งที่มาเนี่ยเราคุยแล้วเล่นแล้วทุกคนแบบว่ามีตอบรับนะ
หลบหน้า
ครับหลบแล้วครับตอนนี้ทุกคนเริ่มหลบแล้วนะครับ
ปิดหน้า
ปิดหน้าปิดตาหันหน้าหนีเอากล้องบังหน้า
และทุกคนก็จะมาอยู่หน้าห้องนะหน้าประตูทางเข้าสู่ขอเข้าหน่อยขอเข้าหน่อย
เอากล้องปิดนี่หนีคนที่บ้านหรือว่าหนีอะไรมาคะแหมดูทุก
บ้างก็ลูกบ้างก็แม่ นะคะ
อันนี้เป็นแฟนของทุกรุ่นเลยใช่ไหมทุกคนเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เห็นไหมก็ยังอยู่เหนียวแน่นนะคุณท็อปนะ
เลยเนาะ
มีแฟนคลับประจำไหมฮะคนไหนที่มาประจำมีสิพี่เคยเจอคนหนึ่งมาประจำเลยอ่ะ
มาทุกรุ่นเลยครับ
มีบางคนถึงกับย้ายที่ทำงานมาทำที่นี่เลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
หลายคนอยู่ข้างนอก
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะโอ้เข้าใจเลยแล้วเวลาเขาปลื้มมากๆก็ต้องบอกว่าประทับใจด้วยขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับผม
ก็เปลี่ยนไปก็เปรียบเสมือนตัวแทนของคุณผู้ชมที่อยู่บ้านนั่นแหละ
จริงค่ะก็ตอนนี้เห็นต้องติดมี VTR เทปเก่าๆให้ดูด้วยใช่ไหม
มีอีกเหรอ
มีอีกเหรอ
มีค่ะ
มีอีกใช่ไหม
ค่ะ
โทรบอกกันหน่อยนะ
บอกว่าผมไม่ชัวร์นะเห็นบอกว่าหมดแล้วหมดไปแล้วคุณ
หมดแล้วเหรออ๋อพี่ดูผิดอ๋อ ดูผิดหน้าตั้งแต่ต้นรายการจบรายการ8 ปียังดูผิดอยู่เลย
ทุกคนนั่งเครียดกันหมดเลย
โอ้ยที่สุดเลย
นี่นะครับคือเสน่ห์ของการรายการสด เกิดขึ้นเห็นจริง
เหรอ
ผมก็พยายามแก้ให้
ก็ขอบคุณนะครับน้องๆทั้งหมดเลยนะฮะจาก AF Comedy Show
ขอบคุณนะคะ
Award
Comedy Award
ขอบคุณน้องๆจาก AF
Comedy Award
นะฮะที่แสดงที่ 12 พฤษภาคมนี้
ใช่ค่ะ
ที่มาร่วมในรายการวันนี้วันสุดท้ายของเทปสุดท้ายของ Speak Out นะครับ
ค่ะเห็นบอกว่าน้องๆเองนี่นะคะไหนๆว่าจะไปโชว์แล้วโชว์ในรายการพี่ซะก่อนดีไหมที่ Speak Out เนี่ยค่ะ
มีเพลงรวมไหมฮะเพลงนั้น
เหมาะกับเทปสุดท้ายอย่างเงี้ยเหรอก่อนจากกัน
บนทางเดิน
มีเพลงเดียวที่
พี่จะได้ออกไปลากกระเป๋ากัน
มีเพลงก็มีซ้อมมาบ้างแล้วใช่ไหมฮะ
พี่ตุ้ยเตรียมอกหักไม่ว่ามา
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากตุ้ยเกตกมลล่าทา
คุณตุ้ยจะออกอีกไหม
บ้าเลยฮะพอแล้ว
คิดถึงพี่ผัดไทยเลยอะ
ครับผม
อกหักไม่ว่า
ตอนนั้นในเงินเงินเงินเนี่ย
ชอบทรงผมนะทรงผม
เอาเป็นว่าผมต้องไปดูกันในงานครับพี่ก้องเพราะว่า comedy ครั้งนี้
คือบางอย่างมัน
ความฮา
มันต้องมีหลายอย่างประกอบกันค่ะ
เอาอย่างนั้นขอโชว์ปิดรายการให้เราได้ไหมคะ คือปิดตัวรายการเลยอะค่ะ จัดเตรียมมาไหมคะสำหรับโชว์นี้
เดี๋ยวร้องเพลงประจำงานประจำบ้านเรา
เพลงประจำบ้านนะเพลงธีมไหม
ก็ได้ก็ได้ลอง
แล้วคุณยังจำได้อยู่เหรอ
ขอท่อนสร้อยขึ้นมาเลยแล้วกันนะ
ใช่ใช่
ใช่
แถวบ้านได้ท่อนฮุก
คิดว่าเราดวงเดือน
แรงมาก
อาจารย์จำได้เหรอลูกท่อนฮุกอ่ะ
เออมี cue card
มันต้องร้องได้
ร้องได้สิ
ต้องอยู่ในจิตใต้สำนึก
เขาต้องจำแม่นมาก
อยู่ในสายเลือด
เขามารุ่น
เพราะเขาร้องอยู่ต้องไม่เขาก็อยู่คนท้ายๆเพราะฉะนั้นเขาต้องได้ยินมาเยอะ
ใช่ค่ะได้ค่ะ
หากขึ้นมาหนึ่งคีย์พี่จะร้องตามนะบัด
ต้องตามคีย์นะครับ
ขึ้นมาครับ
ผู้ชายตั้งมา
พวกเธอไม่ใช่นักร้องกันเลยบนทางเดิน
เน่
แล้วไงต่อเธอไม่ต่อ
มา
เอาไปท่อนฮุกไหม
มา
มาขึ้นเลย
พี่ครับ
เธอจะตอกเลื่อยไม้หรืออะไรต้อง
เสิร์ฟแก
แสดงความเป็นผู้นำสุดฤทธิ์นะเอามา จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นในฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน ไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ Academy Fantasia
เขาเก่งนะเพราะจริงมันมีสร้อยอย่างนี้จริงมีสร้อยซ้อนกันอย่างนี้เขายังร้องได้
ใช่ สร้อยซ้อน
พี่ตุ้ยเรารุ่นเดียวกัน
มีหลายเส้นในตัว
มีท่อน
ซ้อน
ซ้อนกันด้วยเขาเก่งนะยะ
ใช่ก็ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วต้องบอกว่า Speak Out ก็เป็นความฝันหนึ่งของเรานะคะ แล้วเราก็ดำเนินมาจนถึง 8 ปีนี้นะคะ ได้ให้คุณผู้ชมเนี่ยชมแล้วก็เรื่องราวของคนในวงการบันเทิง ถ่ายทอดหลาย ๆ แง่มุมก็คงจะได้อะไรจากรายการเราไปบ้างไม่มากก็น้อย วันนี้ต้องขอบคุณน้อง ๆ จาก AF มากนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ
แล้วก็อย่าลืมไปชมคอนเสิร์ตของเขานะฮะ
ใช่ค่ะ
AF Comedy Award นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับศุกร์หน้าครับ มาชมรายการ